วันนี้เรามาหาสัตว์เลี้ยงที่งานเกษตรแฟร์กันนะครับ ผมก็ผมเองก็ไม่เคยมาเดินเหมือนกัน ครั้งนี้เป็นครั้งแรก เราจะไปดูกันว่ามีสัตว์อะไรขายบ้าง ไปกันเลย สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับ วันนี้ผมมาสอบถามนิดนึงคืออยากจะทราบเทรนด์ของสุนัขตอนนี้ครับ
ครับผม
ว่าวัยรุ่นต่างๆที่เขามาเดินงานเกษตรแฟร์เนี่ยเขานิยมเลี้ยงสายพันธุ์ไหนกัน
ถ้า ถ้าถ้าเป็นวัยรุ่นแบบผู้ชายนะก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นอเมริกันบูลลี่ตัวนี้ครับ
ครับ อืม
เจ้าบูลลี่ตัวนี้
แบบนี้เลยใช่ไหม
ครับแล้วก็รองลงมาเป็นสาวๆก็จะเป็นปอมครับ
นี่ครับปอมปอมนะครับ
ครับเป็นปอมเมอริเนียนครับ
ทำไมทำไมถึงผู้ชายผู้ชายชอบชอบพวกบูลลี่อะครับ
พวกนี้เอาไว้ไว้ไว้มันเท่พี่
มันเท่ใช่ไหมฮะ
มันเท่ฮะ
อืม
ก็ก็ใส่ทองไงเดี๋ยวเดี๋ยวนี้สมัยนี้
ครับแล้วเขาเขามีกล้ามเนื้อที่แบบว่าใช่ไหม
ใช่ครับ ครับผม
เป็นล่ำเลย
ครับมีกล้ามเนื้อมีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ครับ สีครับพี่สีก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีพวกเนี้ยฮะพื้นพื้นพวกเนี้ยฮะ
ครับ
ได้ได้ได้หมดครับผม
เนี่ยถ้าเป็น French นะครับตอนนี้เขา
เป็น
นิยมมาอยู่ไหมครับ
นิยมฮะตอนนี้ก็นินิยมมากอ่ะเป็นครับ
นิยมอยู่ใช่ไหม ได้ไปพูดถึงภาพรวมครับยอดยอดขายของพี่แล้วกันนะครับ ว่าสายพันธุ์ไหนขายดีที่สุดครับ
ปอมมากกว่า
ปอมเลยใช่ไหมยังไงปอมก็ยืนหนึ่งแต่ปอมปอมปอมชิ้นเนี่ยผมเห็นผมเห็นมีมานานมากนะฮะ
ปอม ครับ ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ว่าไม่ว่าจะยุคไหนผู้หญิงก็จะเป็นสาวๆมากกว่าสาวๆที่เพิ่งหัดเลี้ยงสุนัขแล้วกัน
ครับ ครับ
ก็ก็จะ
ส่วนใหญ่ก็จะจะเป็นปอมพวกเนี้ยครับ
ก็จะปอม
ครับผม
ครับ
อันนี้ตลอดกาลเลยดีกว่าครับ
อืม อันนี้ผมขอจับได้ไหมฮะ
ได้ครับได้ครับครับผม
โอเค ครับแบบนี้เลย
วิธีเลือกครับวิธีเลือกพี่กวินถามให้ทีวิธีเลือก
วิธีเลือกก็ดูที่
เรามีเทคนิคไหมฮะว่าอยากได้อย่างอย่างผมวันนี้ผมไม่รู้เรื่องสุนัขเลย
เทคนิคครับ ก็หน้าตาอย่างเงี้ยครับหน้าตาก็จะเป็นหมี
ได้ครับ
หมีหมีขนก็จะจะหนาโครงโครงสร้างจะไม่ใหญ่มากอ่ะจะเป็นไซส์เล็กๆอะไรประมาณเนี้ยครับเลี้ยงอยู่ในกรุงเทพอยู่เอ่อในคอนโดในหอพักอย่างนี้ก็ได้ครับพวกนี้ครับครับผม
แบบนี้เลยนะ ครับ แล้วเรื่องผมเห็นสุนัขบางตัวเนี่ยครับ ที่ที่เขาได้มีการตัดหางศัลยกรรมตกแต่งหูยังไงครับ
อ่าด้วยด้วยสายพันธุ์มากกว่าครับ
ก็ก็ก็ต้องตัดแต่ง
บางบางบาง บางสายพันธุ์ต้องตัดหู
อืม
บางสายพันธุ์ก็ต้องตัดหางครับ
ครับ
เพื่อให้อ่าสรีระมันดูดีดูกระชับ
อืมดูดีใช่ไหมก็เหมือนคล้ายๆกับมนุษย์เราอะเนาะว่าต้องตกแต่งศัลยกรรมเพิ่มจมูกหรือว่าจะเพิ่มความสูงอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็มีหลากหลายคล้ายๆกัน
ครับผม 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 ถูกต้องครับถูกต้องครับ ครับผม
ตกแต่งทำให้สวยงามขึ้น
ครับถ้าถ้ามีแนะนำก็ผมผมแนะนำเป็นไอ้บาซินจิครับ
บาซิจิใช่ไหมฮะ
สุนัขพันธุ์บาซินจิพันธุ์นี้เอกลักษณ์ก็คือไม่เห่า
อืม
อืม
จริงๆแล้วเป็นหมาประจำชาติของประเทศคองโกนะครับครับ
แล้วดุไหมครับพี่
ไม่ดุครับไม่ดุครับ
อืม
พันธุ์พันธุ์นี้จะเดินสวยครับจะจะเดินเหมือนม้าเลย
ครับ
ครับผมครับ
แล้วอายุเฉลี่ยเท่าเท่ากับ
เดินเหมือนม้านี่เราต้อง เราต้องไปฝึกเขาไหมฮะ
ก็ต้องฝึกครับ
โอ้ต้องไปฝึกอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับต้องฝึกครับตรงนี้ฝึกง่ายครับครับครับเจ้าตัวนี้มันคล้ายๆเฉยๆฮะแต่ไซส์ไซส์จะเล็กครับ
เฮ้ยแต่เขาเรียบร้อยมากเลยนะครับ
ครับผมที่นุ่มอยู่
คือคือคือระหว่างเราคุยกันเนี่ยเขาก็
ครับ
ไม่ยุ่งกับเราเลย
ครับ
เห็นไหม
พันธุ์นี้มีเสน่ห์ครับ
ไม่เห่าอีกต่างหากพี่ก็บอก
เออ
ไม่ค่อยเห่าไม่เห่าเลยดีกว่า
เงียบมากเลย
มีมีมีพี่น้องพ่อเขาอยู่สี่
เป็นเป็นเป็นพี่น้องกันหมดเลยใช่ไหมครับผม
ใช่ครับสามตัวพี่น้องกันอันนี้ก็มีใบเพชรกีฝังไมโครชิปแล้วครับผม
อยู่ตัวผู้นะครับ
ครับ
แล้วอย่าง
สง่าครับสง่า
แล้วอย่างแล้วอย่างนี้ครับวิธีดูแลรักษาเขาอ่ะก็ค่อนข้างยากนะ
ก็ส่วนใหญ่ก็ให้อาหารเม็ดครับส่วนใหญ่น้องหมาจะไม่ให้กินข้าวนะครับพอกินข้าวก็จะมีปัญหาเรื่องผิวหนังสุขภาพ
ข้าวคลุกขยำแบบที่
ไม่
เราเราทำกันง่ายๆใช่ไหมครับ
ไม่ได้ครับส่วนใหญ่ก็ต้องเป็นอาหารเม็ดครับ
ครับ
ครับผม
พี่ทางบ้านถามมาราคาครับผมแต่ละพันเป็นไงบ้างตอนนี้
อ่าเจ้าบา
อ่าอย่างบาเซจิตัวเนี้ยครับ
ตัวนี้สองหมื่นแปดพันครับ
สองหมื่นแปดพันนะครับ
ครับผม
แล้วมีโปรโมชั่นไหมครับ
มีครับผมถ้ามาจากรายการพี่เดี๋ยวผม
อ่า DD Station นะครับมาจาก
ลด ครับ
DD Station นี่ก็ลดเป็นพิเศษเดี๋ยวมาคุยกันได้
เดี๋ยวมีราคาพิเศษให้ครับ ครับผม
แล้วอย่างปอมเนี่ยครับราคาเริ่มต้นเราเท่าไหร่
ราคาเริ่มต้นที่อ่าหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับ
อันนี้
ตัวนี้ดัชชุนครับ
ยุคหนึ่งเห็นเป็นที่นิยมมากตอนหลังๆเหลือน้อย
ใช่ครับ
โดนคอกี้แซงไปเรียบร้อยแล้ว
แซงเลยฮะ
ครับ
คอกี้มันมีเสน่ห์กว่าฮะมันน่ารักกว่า
แล้วชุนนี่คือผสมมาเพื่อจับหนูนะผมเคยอ่านที่เยอรมันเขาไว้จับหนู
ใช่ครับ ไว้จับหนูครับ
ครับไว้ขุดรูหนู
เจ้าดัชชุนครับ
โอ้ แต่ชุน
อ่ะ
เป็นเป็นเป็นหมาไส้กรอกใช่ไหมฮะหรือว่าเรียกกันว่าหมาไส้กรอกดูความยาวกันนะ
ไส้กรอกครับ เด็กๆก็จะชอบเรียกว่าไส้กรอก
หมาไส้กรอกน่ารักน่ารัก
ครับผม
ยายมันขุดหลุมข้างบ้านเลยนะจับหนูเนี่ย
แล้ว แล้วบางตัวนะครับที่ผมเห็นเหมือนจะเป็นเป็นลักษณะเป็นโรคผิวหนังเนี่ยครับเขาเขาเขาดูแลกันยังไงฮะถึงได้เป็นโรคผิวหนังแบบนั้น
ใช่ เคยเล่น
ส่วนใหญ่แล้วคืออย่างนี้ครับในการให้ให้กินอาหารในการดูแลก็จะมีพวกสเปรย์อะไรพวกนี้แหละฮะดูแลครับเช็ดตัวอาบน้ำเดือนละครั้งสองครั้ง
อืมโอเค ครับ
ครับ
อ่าปล่อยดีไหมฮะหรือว่าไม่ควร
ไม่ดีครับ
ไม่ควรจะ
ประมาณสักสองอาทิตย์ครั้งหนึ่งดีกว่า
เพราะอะไรไม่ควรอาบน้ำบ่อย
ผิวหนังเขาจะแห้งครับ
ผิวหนังใช่ไหมเป็นโรคผิวหนังไม่ควรอาบน้ำบ่อยนะครับเดือนเดือนเดือนครั้งสองครั้งก็พอ
ใช่ครับ ครับผม ไม่ ครั้งสองครั้งก็พอแล้วครับ
แล้วมีวิธีดูแลรักษาอย่างอื่นนะครับ อย่างอย่างวันนี้สุนัขผมเนี่ยตัวเหม็นมากเลย อยากจะไม่ให้เหม็นอะ
ก็
แต่ไม่อาบไม่อยากอาบน้ำเพราะกลัวเป็นโรคผิวหนังทำไงดีครับ
ส่วนใหญ่ผมก็จะใช้แป้งเด็ก
แป้งเด็ก
ใช่ครับ
โรยได้เลยใช่ไหม
ได้เลยครับได้เลยครับ
อ๋อเหรอใช้แป้งเด็กนะฮะ
แป้งเด็กก็จะมีในตลาดมันก็จะมีสเปรย์อาบแห้งเอ้ยพวกเนี้ยใช้ได้หมดครับ ครับผม
หมาที่มันน่ารักทุกตัวเลยนะ
ครับ
ปิดปิดให้พี่ให้พี่ปิดเบรกว่า
คือเรียบเรียบร้อย
จะติดต่อซื้อได้ที่ไหนยังไงครับ
ก็มามามาที่นี่เลยฮะที่เกษตรแฟร์
แล้วปกติล่ะครับ
ตามมาที่เกษตรแฟร์นะครับ
ครับมาที่เกษตรแฟร์เลยดีกว่าทุกปีครับทุกปีจะมาที่นี่ครับ
ทุกปี ชื่อร้านว่า
เฟลิเจแคนแนลครับ
ทั้งต้นไม้ของกินนะครับ แล้วก็พวกอุปกรณ์ เอ่อจะเป็นเกษตรหรือว่าจะเป็นพวก วัสดุเครื่องจักรอย่างเงี้ยผมเห็นก็มีหลากหลายนะครับ ไม่ได้มีแต่อาหารของกินอย่างที่เขาว่ากัน